สวัสดีครับครูนิสอนเล่นดนตรีนะครับวันนี้ก็จะมาสอนอูคูเลเล่เพลงนะหน้าทองนะครับในเวอร์ชั่นคอร์ดง่ายนะครับเดี๋ยวมีคอร์ดอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มต้นที่ intro นะครับก็จะเป็นคอร์ด C ครับคอร์ด C major 7 แล้วก็คอร์ด F นะครับ ก็จะมีทั้งหมด3คอร์ดนี้นะครับแล้วก็จะเล่น2รอบนะครับในรอบแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นคอร์ดละ4ครั้งดีดลง4ครั้งนะครับแบบง่ายๆเลย 1 2 3 4แล้วก็คอร์ด F จากนั้นรอบที่2นะครับเดี๋ยวเรามาเล่น pattern ลงลงขึ้นขึ้นลงลง โอเคนี่ก็จบแล้วนะครับในท่อน intro จะต่อไปจะเป็นท่อนร้อง2บรรทัดแรกนะครับจะเป็นคอร์ดเหมือนกับ intro เลยก็จะมีคอร์ด C คอร์ด C major 7 แล้วก็คอร์ด F นะครับเดี๋ยวเรามาเล่น2บรรทัดแรกนะครับ บรรทัดที่2ต่อไปท่อนดอกจันที่1นะครับก็จะมีคอร์ด D minor คอร์ด D minor ก็จะแบบนี้เหมือนคอร์ด F นะครับแล้วก็เติมนิ้วนางที่สายที่3ช่องที่2คอร์ด D minor เล่นด้วย pattern เดียวกันลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็คอร์ด E minor สาย1สาย2สาย3แล้วก็มา A minor สายบนสุดช่องที่2แล้วก็ D7 ให้เติมนิ้วนางที่สายที่2ช่องที่2อันนี้ D7 แล้วก็ไปคอร์ด F ก็เหมือนเดิม ต่อไปเจอคอร์ด G คอร์ด G ก็จะเป็นแบบนี้สาย3สาย1สาย2 แล้วก็ A minor แล้วก็คอร์ด G เหมือนเดิม ส่วนคอร์ด G อีกห้องหนึ่งให้เล่น ลงขึ้นแล้วก็หยุดสาย แบบนี้หยุดสายก็คือเอามือตรงนี้ มาแนบสายไว้ ลงขึ้นแล้วก็หยุดสายแบบทำแบบเร็วๆอีกทีนะครับ คราวนี้เราเล่นคอร์ด G แล้วก็เล่นคอร์ด G อีกห้องหนึ่งที่ต่อกันจะเป็นแบบนี้ ก็จะจบในท่อนของดอกจันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปท่อนดอกจันที่2นะครับก็จะมีคอร์ด C คอร์ด G A minor คอร์ด F pattern เดียวกันเลยบรรทัดต่อไปคอร์ด C แล้วก็มีคอร์ด B minor B minor เอาเหมือนเดิมเราเคยจับแล้วเหมือน F แล้วก็เติมนิ้วนางที่สาย3แล้วก็ไปตรงคอร์ด F เนี่ยให้เล่นลงขึ้นลงตรงคำว่าหลงรักใคร3ครั้งสมมุติเล่น D minor มา คอร์ด F แล้วก็นอกจากฉันก็ลงคำว่าฉันตรง into คอร์ด C พอดีนอกจากฉัน แล้วเราก็เล่นไปเหมือนเดิม คอร์ด F ตรงนี้3ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ไปท่อนสุดท้าย2บรรทัดสุดท้ายก็จะเหมือนกับ2บรรทัดแรก ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะจบแล้วนะครับใน เพลงนะหน้าทองในรอบที่1นะครับเดี๋ยวเราจะไปซ้ำที่ดอกจัน1อีก1รอบแล้วก็กลับไปที่ดอกจัน2ตรงดอกจัน2เนี่ยก็จะมีการใช้คาโป้ นะครับ ตอนที่เปลี่ยนคีย์เราก็จะใช้คาโป้หนีบไปที่ ช่องที่2นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนจาก อันนี้ก็จะนับเป็นช่องที่1แทน1 2 3แล้วก็มาจับคอร์ด C ตรงนี้แทน อันนี้ก็คือจะเป็นท่อนดอกจันที่2ในรอบสุดท้ายที่เราต้องใช้คาโป้ที่มีตรงคำว่าคาโป้แล้วก็เลข2ให้หนีบคาโป้ไว้ที่ช่องที่2นะครับแล้วก็เล่นคอร์ด C คอร์ด G A minor F D minor ก็แบบนี้ เราก็จะนับอันนี้เป็นช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3แทนนะครับในท่อนที่ซ้ำดอกจัน2แล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับตรงคอร์ด F ก็เล่นลูกเล่นเหมือนเดิม ตรงคำว่าหลงรักใคร นอกจากฉัน ตรงคำว่าฉันก็ในวงเล็บก็เป็นคอร์ดจบนอกจากฉัน เป็นคอร์ดจบก็ มีแค่นี้ครับอันนี้ในเพลงนะหน้าทองนะครับเวอร์ชันอูคูเลเล่แบบคอร์ดง่ายคีย์ผู้หญิงคีย์ผู้หญิงร้องนะครับหรือว่าเด็กๆไปหัดร้องก็จะร้องง่ายเล่นง่ายนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ก่อนนะครับไปลองเล่นกันดูครับสวัสดีครับ